มาดิ เอาต่อมาดิ
เดี๋ยวเอาฮอมาละกูดูทรงละเดี๋ยวเอาฮอมาละ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเขาเอาฮอมาพัดน้องเตรียมเลยเตรียมเลยเตรียมเลย
ไหน
หมอครับตรงนี้ครับพี่หมอ นี่ครับ
ชีวิตบันเทิงกันหมดแล้วดูดิ
ชุบเลยครับชุบเลยชุบเลย ตายเกิดไอ้พัดน้องหมอเรียบร้อยไอ้พัด ไอ้เหี้ยตายห่าหมดเลยชิบหายแล้วตัวใครตัวมันแล้วกู ตายหมดเลย ตายหมดเลย ไปลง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 ก่อนพี่ลงก่อนลงก่อนลงลงก่อน ลงลงมาคุยกันดีๆก่อนพี่ มาจบศึกก่อนพี่หมอตายหมดแล้วเนี่ย